<laughs> ไง งานแต่งสวยดีนะ
คุณแม่
สวัสดีค่ะคุณแม่
เอากองไว้ตรงนั้นแหละ แต่ปีเตอร์งานแต่งแกทั้งทีไม่คิดจะเชิญแม่มาเหรอใจดำไปหรือเปล่า
ปีเตอร์คะคุณไม่ได้เชิญคุณแม่มาหรอ ทำไมหรอคะ
ผมก็อยากเชิญมาครับ แต่ผมรู้ ว่าคุณแม่ไม่ได้อยากให้ผมแต่งงานกับคุณ แถมยังจะให้ผมเลิกกับคุณให้ได้อีก
อ๋อ นี่แกคิดว่าฉันจะมาป่วนงานแกเหรอตาปีเตอร์
ไม่ใช่หรอกค่ะคุณแม่ปีเตอร์เขาไม่ได้คิดแบบที่คุณแม่พูดหรอกค่ะ
ฉันไม่ได้ถามเธอยายลูกหมู เธอรู้ไหมชุดแต่งงานที่เธอใส่มันแพงมากเลยนะ ตาปีเตอร์ใช้เงินไปไม่น้อยเลยแหละแทนที่เงินส่วนนั้นมันจะเป็นของฉัน แต่ฉันกลับไม่ได้ ฉันต้องมาเสียสละให้เธอ <laughs> แต่ก็ช่างมันเถอะลูกชายฉันเขาคิดไม่ได้เอง
ไม่เป็นไรนะคุณ
เอาล่ะวันนี้ฉันไม่ได้จะมาหาเรื่องอะไรพวกเธอนะ แต่ฉันแค่จะเอาของขวัญมาให้พวกเธอสองคน
นี่มันอะไรเนี่ยครับคุณแม่
นั่นสิคะคุณแม่
<laughs> ก็ของขวัญที่ฉันเตรียมมาให้พวกเธอสองคนไง อ่ะเลือกซะ
ขอบคุณนะครับคุณแม่ แต่คุณแม่เก็บกลับไปเถอะครับ
ปีเตอร์คะอย่าทำแบบนี้เลยค่ะเดี๋ยวจะเสียน้ำใจคุณแม่ รับไปก่อนเถอะค่ะ
ครับ ก็ได้ครับ
คุณแม่คะ งั้นพวกเราเลือกเบอร์4ก็ได้ค่ะ
เบอร์4แน่ใจนะ
ค่ะคุณแม่
โอเค ได้เวลาเปิดกล่อง
เซอร์ไพรส์เจ้าสาวมาส่งถึงที่แล้วค่ะ
มาลูกมาออกมา
ค่ะคุณแม่
ระวังระวังลูก
หยก นี่คุณมาทำไมอ่ะ แล้วทำไมถึง
หยกมีเบบีค่ะ นี่ลูกของเราค่ะปีเตอร์
ลูก
ปีเตอร์ นี่มันอะไรกันคะ ลูกหมูงงไปหมดแล้ว
ไม่ต้องงงหรอกจ้า เผื่อเธอไม่รู้จักว่าหยกคือใคร เดี๋ยวฉันแนะนำหยกให้เธอรู้จักเอง หยกเขาเป็นแฟนเก่าของตาปีเตอร์ สมัยเรียนเขารักกันมาก เป็นทุกอย่างของกันและกัน แล้วเขาสองคนก็ไม่มีวันเลิกรักกันด้วย
ดูเอานะคะคุณเจ้าสาวเบอร์หนึ่งรักกันจนท้องป่องเลย
ปีเตอร์คะ ที่เขาพูดมันเรื่องจริงเหรอคะ
เรื่องแฟนเก่าเนี่ยเรื่องจริงครับ แต่ตอนนี้ผมไม่ได้รักใครเลยนะนอกจากคุณลูกหมู และผมก็มั่นใจ ว่าหยกไม่ได้ท้องกับผมแน่นอน คุณแม่ครับ คุณแม่พาหยกมาที่งานแต่งผมทำไม คุณแม่ต้องการอะไร
แหมตาปีเตอร์ แกมองแม่ในแง่ร้ายไปหน่อยแล้วนะ แม่ไม่ต้องการอะไรจากแกสักหน่อย แม่ก็แค่อยากให้แกมีความรับผิดชอบกับสิ่งที่แกทำ
ผมต้องรับผิดชอบอะไรครับคุณแม่
ก็แต่งงานกับหนูหยกไง
แต่งงาน
แต่ผมกำลังจะแต่งงานกับลูกหมูเลยครับคุณแม่
ไม่เห็นเป็นอะไรเลย คนเราต้องหัดใจกว้างราวกับแม่น้ำ ใจแข็งให้เหมือนหิน ใจดีราวกับพระ แล้วก็อย่าใจดำเหมือนอย่างอีกา
แต่หนูแต่งงาน3 คนไม่ได้หรอกค่ะ ถ้าจะต้องมีคนแต่งก็ต้องมีคนหนึ่งที่ไม่ได้แต่ง การแต่งงานมันคือการเริ่มต้นการมีชีวิตคู่ ไม่ใช่ชีวิตขี้ที่มีกัน3 คนค่ะ
โอ๊ยเธอประชากรผู้ชายบนโลกมันมีน้อยเธอก็ควรใช้สอยอย่างประหยัดนะ เราอยู่กันแบบสามผัวเมียได้ใช่ไหมคะปีเตอร์
ไม่ได้นะคะ ยังไงก็ไม่ได้ค่ะ ปีเตอร์ ลูกหมูไม่ยอมนะคะ
นี่ลูกหมู เธอไม่เห็นใจเด็กในท้องบ้างเหรอ เธอก็น่าจะเข้าใจหัวอกเด็กที่เกิดมาไม่มีพ่อบ้างนะ เพราะเธอเองก็เป็นเด็กกำพร้าไร้ญาติ ที่ตกถังข้าวสาร ได้ดีก็เพราะลูกชายฉัน
คุณแม่
ปีเตอร์คะ แต่งงานกับหยกเถอะนะคะ คุณแม่ท่านก็เห็นดีเห็นชอบแล้ว ลูกของเราก็เห็นด้วยนะคะ ถ้าไม่เชื่อ ลองเอามือมาจับดูสิคะ ลูกดิ้นใหญ่เลย
แต่ปีเตอร์แกทำอะไรของแกเนี่ย
นี่คุณไม่ได้ท้องเหรอคะ
หยกเขาไม่ได้ท้องหรอกครับ ผมเพิ่งเห็นเขาเมื่อไม่นานมานี้ ท้องเขายังแฟบอยู่เลย
แต่ปีเตอร์แกพูดอะไร
นั่นสิคะ คุณหมายความว่ายังไงคะปีเตอร์
ก็หมายความว่าผมรู้ตั้งแต่แรกแล้วไงครับ ว่าคุณแม่มาที่นี่เพราะอะไร
อ่ะนี่ค่าจ้างเธอ รับไปสิ
หูย ให้เยอะจังเลยค่ะคุณป้า
เยอะแค่ไหนฉันก็ให้ได้เพราะฉันไม่อยากให้ตาปีเตอร์แต่งงานแล้วก็มีครอบครัว ฉันไม่อยากโดนทิ้งให้อยู่คนเดียว และอีกอย่างฉันก็ไม่ชอบลูกสะใภ้คนนี้เพราะว่ามันจนมันไม่มีอะไรคู่ควรกับตาปีเตอร์เลย
แล้วคุณป้าจะให้หยกทำอะไรล่ะคะ หยกเลิกกับปีเตอร์ไปนานแล้วนะคะ
ฉันจะจ้างเธอมาพังงานแต่งงานลูกชายฉันเพราะฉันเชื่อว่าเดี๋ยวเขาต้องมาแจกการ์ดฉัน คราวนี้แหละงานแต่งงานต้องลุกเป็นไฟแน่
โอเคค่ะ ถ้าเงินถึงก็พึ่งหยกได้ค่ะ คุณป้าคะ ปีเตอร์เขารู้ตั้งแต่แรกแล้วค่ะ เราโป๊ะ
ฉันรู้แล้วนะไม่ต้องมาตอกย้ำฉันบอกให้เล่นเนียนๆดันเอาลูกโป่งมาเป็นท้องเนี่ยนะยายบ้า
เอา ไหนมาว่าอยู่อย่างนี้ล่ะคะคุณป้า
ไม่ต้องมาพูดเลยหมดกันแผนฉัน
คุณแม่คะ ทำแบบนี้ไม่ดีเลยนะคะ
จริงครับ และที่ผมเล่นตามน้ำเพราะผมคิดว่าคุณแม่จะหยุด แต่คุณแม่ไม่หยุด ผมหมดศรัทธาในตัวคุณแม่จริงๆครับ
โธ่ตาปีเตอร์ แม่ก็แค่ห่วงลูกไม่อยากให้ลูกไปอยู่กับคนอื่นแม่ผิดด้วยเหรอ
มันไม่ผิดหรอกครับคุณแม่ที่คุณแม่ห่วงลูกแต่มันต้องพอประมาณ
จริงค่ะคุณแม่ รักลูกได้ ห่วงลูกได้ แต่อย่าห่วงชีวิตลูก ลูกเกิดมามีชีวิตเป็นของตัวเอง แค่ทำหน้าที่ดูแลเขา เลี้ยงเขาให้เติบโต และคอยช่วยเหลือเขา รักเขาด้วยใจบริสุทธิ์ แค่นั้นก็เพียงพอแล้วค่ะ
เราเข้าไปในงานกันนะครับลูกหมู ปล่อยให้คุณแม่เขาได้ทบทวนในสิ่งที่เขาทำลงไป
ไปค่ะ
ปีเตอร์เดี๋ยวก่อนสิลูกแม่ขอโทษแม่สำนึกผิดแล้วปีเตอร์ ปีเตอร์แม่แค่กลัวว่าลูกจะทิ้งลูกจะไม่รักอย่าโกรธแม่เลยนะปีเตอร์ หยกช่วยฉันคิดหน่อยสิฉันจะทำไงดี
ช่วยไม่ได้หรอกค่ะคุณป้า มันเป็นความคิดของคุณป้าเอง ดูสิคะ ปีเตอร์โกรธใหญ่แล้ว
โอ๊ยไม่น่าเลยฉัน
จ้าแม่ ตอนนี้หนูฮอดร้านและจ้ะกำลังถ่าสัมภาษณ์อยู่ แมนจ้ะแมน <laughs> โอ้ยก็ตื่นเต้นอยู่เนาะ เออแม่ซ้ำนี่เด้อ จ้าฮักแม่เด้อ
อ่ะ สวัสดีค่ะทุกคน คุณลูกหมูกับคุณเนื้อทองใช่ไหมคะ
อ๋อใช่ค่ะ
งั้นเชิญทั้งคู่แนะนำตัวได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะเนื้อทองนะคะจบปริญญาตรีมีประสบการณ์ทำงานเกี่ยวกับเครื่องเพชรเครื่องประดับมากกว่า100ที่ค่ะ
โอเคค่ะ เชิญต่อเลยค่ะ นี่มันอะไรกันคะคุณลูกหมู ร้านเพชรของฉันไม่ใช่ที่ที่คุณจะมาทำเล่นๆนะคะ
นั่นสิคะ เธอเอาขยะมาติดตัวเธอทำไมเนี่ย สกปรกก็สกปรก ทำร้านเพชรคุณวันหมองหมด
เอาละค่ะ เชิญคุณแนะนำตัวต่อเถอะ แล้วก็จัดการให้ฉันด้วยนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ลูกหมูนะคะ จบม.6 ไม่เคยมีประสบการณ์เกี่ยวกับร้านเพชร เคยขายแต่พวกลูกปัดถักร้อยนะคะ
โอเคค่ะ ตอนนี้ฉันยังไม่ได้ตัดสินใจว่าฉันจะเลือกใคร แต่ว่าวันนี้ฉันจะให้พวกคุณทดลองงานกันไปก่อนนะคะ ใครทำยอดดี คนนั้นก็จะได้มีสิทธิ์ในการทำงานที่นี่ และฉันก็จะยกค่าคอมของวันนี้ให้ด้วยค่ะ
และฉันก็จะยกค่าคอมของวันนี้ให้ด้วยค่ะ
ได้เลยค่ะคุณวัน
โทษนะจ๊ะ ป้าจะมาดูเพชรจ้า
อ้าว สวัสดีค่ะคุณป้า คุณป้าสนใจจะซื้อเพชรเหรอคะ
ใช่จ้ะ ป้าจะซื้อใส่ไปงานเลี้ยง
อ๋อ งั้นเชิญ
ใส่ไปงานเลี้ยงเหรอคะคุณป้า ทางนี้เลยค่ะ เดี๋ยวน้องทองแนะนำให้ นี่เป็นคอลเลกชันใหม่ของทางร้านนะคะ คุณป้าเลือกได้ตามสบายเลยค่ะ
จ้า เออ ป้าจะถามว่าที่นี่มีผ่อนชำระเป็นงวดงวดไหม
ฮะ อะไรนะป้า ผ่อน
ใช่จ้ะ แบบผ่อนมีไหมจ๊ะ
มีค่ะ แต่ทำไมคุณป้าไม่ซื้อเงินสดล่ะคะ อายุปูนนี้แล้ว น่าจะพอมีเงินเก็บอยู่บ้างนะคะ
เนื้อทอง ทำไมพูดกับลูกค้าแบบนั้นล่ะ เสียมารยาทมากเลยนะ
ลูกหมู เด็กบ้านนอกอย่างเธอ โตมากับควาย อย่ามาสอนเรื่องมารยาทกับฉัน ฉันจะขายของให้ลูกค้าในแบบของฉัน จบนะ
เดี๋ยวป้าขอดูอีกทีแล้วกันนะหนูว่าป้าจะซื้อสดหรือซื้อผ่อน
ค่ะ คุณป้า อีอะไรเนี่ยป้า
คุณป้าคะทิชชู่ค่ะ คุณป้าไม่สบายหรอคะเนี่ย
น่าจะอย่างนั้นละจ้ะป้ารู้สึกเวียนหัวแล้วก็คลื่นไส้ ป้าขอโทษด้วยนะ
ไม่เป็นไรค่ะคุณป้า เดี๋ยวตรงนี้หนูจัดการทำความสะอาดเองค่ะ
ขอบใจจ้า หนูจ๊ะพาป้าไปล้างปากหน่อยได้ไหม
ไม่เอาอ่ะญาติฉันก็ไม่ใช่ทำไมฉันต้องพาไปด้วย สกปรกมาก
เหนือทองทำไมต้องทำกริยาแบบนี้ด้วย
แล้วจะทำไมลูกหมู ฉันเป็นพนักงานขายเพชรนะ ไม่ได้เป็นจิตอาสาช่วยเหลือคนชรา
เธอไม่ทำให้มีใครว่าหรอกนะเนื้อทอง แต่อย่ามาใช้คำพูดรุนแรงกับคุณป้าเขาแบบนี้ คุณป้าคะ ไม่ต้องกังวลนะคะ เดี๋ยวหนูจัดการเองค่ะ
หนูไม่รังเกียจเหรอ
ไม่หรอกค่ะคุณป้า ว่าแต่คุณป้ามีอาการอะไรเพิ่มอีกไหมคะ หนูจะได้เรียกรถพยาบาลให้
ไม่เป็นไรแล้วจ้าตอนนี้ป้าโอเคแล้ว หนูนี่ช่างมีจิตใจที่ดีจริงๆเลย ทางบ้านคงอบรมมาดีครอบครัวหนูคงมีชาติตระกูลใช่ไหมลูก
ก็คนธรรมดานี่แหละค่ะป้า พ่อแม่หนูเป็นชาวนา แต่ท่านสอนหนูไว้ว่าอะไรที่เราช่วยเหลือได้ เราก็ควรช่วยเหลือค่ะ
จ้าลูก
ดีจริงๆ ลูกหมู งั้นเธอก็เก็บกวาดให้หมดนะ อย่าให้เหลือแม้แต่กลิ่น ส่วนป้าคนนี้ เธอก็เอาไปดูแลต่อเลย เพราะเดี๋ยวเขาก็คงจะแชร์เชือน ไม่ซื้อเพชรอีกตามเคย
เออขอโทษนะครับ คือผมมาดูเพชรนะครับ
สวัสดีค่ะคุณลูกค้า นี่มือคุณลูกค้าไปทำอะไรมาคะ ดำปิดปี่เลย
อ๋อ ผมเพิ่งซ่อมรถเสร็จ โทษทีครับไม่ทันได้ล้าง
ซ่อมรถ
อ๋อใช่ครับ
โอ้ my god นี่มันวันอะไรของฉันเนี่ย อีกคนก็สร้างเรื่อง ส่วนอีกคนก็เป็นช่างซ่อมรถ เดินเข้ามาในร้านเพชรแบบนี้ นี่คุณคิดถูกแล้วใช่ไหมคะ
เออ ใช่ครับ ทำไมเหรอ คือผมจะมาซื้อแหวนเพชรเป็นของขวัญนะครับ
แหวนเพชรวงละเฉียดแสนเลยนะคะคุณ ลองหาเป็นพวกล้อรถหรือว่าพวงมาลัยรถไปแทนก่อนไหมคะ แบบนั้นน่าจะเป็นไปได้มากกว่า
อ้าวคุณ ทำไมพูดจาแบบนี้ล่ะครับ ผมเป็นลูกค้านะ
อุ้ย ขอโทษนะคะ พอดีน้ำทองเป็นคนตรงๆ รู้สึกอะไรก็พูดไปตรงๆ ขอโทษจริงๆนะคะ เช็ดซะนะคะ จะได้ไม่สกปรก
เนื้อทองเราเป็นพนักงานขายเราควรบริการลูกค้าด้วยความจริงใจนะ
ฉันก็จริงใจไม่ได้จริงโจ้ซะหน่อย
แต่นี่หนูจ๊ะเท่าที่ป้าเห็นหนูกำลังเหยียดหยามพ่อหนุ่มคนนั้นอยู่นะ ถ้าหนูไม่มีใจรักงานบริการหนูก็ไม่ต้องมาทำงานที่นี่สิ
คุณป้าคะฉันเรียนด้านนี้มาโดยเฉพาะไม่ต้องมาทำเป็นรู้มากหรอกค่ะ
นี่สรุปคุณจะขายให้ผมหรือเปล่าครับ
ไม่อะฉันขี้เกียจต้อนรับลูกค้าแบบนี้ฉันรอต้อนรับลูกค้ารวยๆที่เขาสามารถซื้อได้จริงๆดีกว่า ลูกหมู ฝากด้วยนะ
คุณลูกค้าคะเดี๋ยวฉันดูแลเองค่ะรอสักครู่นะคะ
พ่อหนุ่มมาดูพร้อมป้าเลยก็ได้จ้ะแม่หนูคนนี้เขาจะได้พูดทีเดียว
อ๋อ โอเคครับ
งั้นมาค่ะ นี่นะคะ ขอบคุณนะคะไว้โอกาสหน้าเชิญมาดูเพชรร้านเราอีกนะคะ
จ้าขอบใจมากนะจ๊ะที่บริการพวกเราเป็นอย่างดี
ถึงวันนี้ผมยังไม่ซื้อแต่คุณรอไว้ได้เลยนะครับผมมาเป็นลูกค้าคุณแน่
ฉันบอกแล้วว่าคนพวกนี้ไม่มีปัญญาซื้อหรอกเห็นไหมล่ะเสียเวลาเลย
พอเถอะนะทองลูกค้าเขาจะซื้อหรือไม่ซื้อมันก็เป็นสิทธิ์ของเขาเรามีหน้าที่แค่บริการเขาเท่านั้นแหละ ขอบคุณอีกครั้งนะคะคุณป้าขอบคุณนะคะคุณ
จ้า
ไปครับคุณป้าเดี๋ยวผมพาไปส่ง
ขอบใจจ้า
พวกคุณพร้อมฟังผลแล้วหรือยังคะ
พร้อมค่ะ
พร้อมค่ะ
ค่ะ ฉันคนเดียวคงตัดสินใจไม่ได้ แต่ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ ฉันหาคนมาช่วยตัดสินแล้วค่ะ
ใครเหรอคะคุณวัน
นั่นสิคะเขาจะมาตัดสินแทนคุณวันได้ยังไงคะ
ได้สิคะ คุณแม่กับพี่ชายฉันเองค่ะ นั่นไงคะ น่าจะมากันแล้ว
คุณ คุณวันคะ ผู้ชายคนนี้กับคุณป้าคนนี้เป็นครอบครัวของคุณวันเหรอคะ
เมื่อเช้าฉันให้เขาปลอมเป็นลูกค้าเพื่อมาสังเกตการขายของคุณสองคน คุณแม่ พี่ปีเตอร์สองคนนี้ใครเหมาะสมกว่ากันคะ
คุณลูกหมูเหมาะสมที่สุดแล้ววัน
ใช่ลูก หนูลูกหมูเป็นคนดี มีใจรักบริการ เห็นอกเห็นใจผู้อื่น คนแบบนี้แหละที่ร้านเราต้องการ
ค่ะคุณแม่ เสียใจด้วยนะคะคุณเนื้อทอง แล้วฉันก็อยากบอกคุณว่าถ้าคุณไม่อยากเปลี่ยนงานเป็นร้อยที่ คุณก็ต้องเริ่มที่การเปลี่ยนตัวเองก่อนค่ะ ลองไปคิดดูนะคะ
ค่ะคุณวัน ใครจะไปรู้ล่ะว่าคุณวันจะทดสอบกันแบบนี้
คุณลูกหมู ดีใจด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณอีกครั้งนะคะ
จ้า
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้หรอกจะปล่อยให้เธอเดินผ่านไปฉันคงจะทำไม่ได้หรอกเพราะเธอน่ารักขนาดนั้น เหมือนเจ้าชายที่ออกมาจากความฝัน อยากเข้าไปทักอยาก